สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NextGen Podcast ครับ เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับว่า บางช่วงของชีวิตเนี่ย เราทุ่มเทสุดตัวเลยนะทำงานหนักมาก แต่พอหันกลับมาดูผลลัพธ์ เอ๊ะ มันกลับไม่ไปไหนเลย
อืม
เหมือนกำลังพายเรืออยู่ในอ่างอะครับ ออกแรงเยอะจนเหงื่อท่วม แต่เรือก็ยังวนอยู่ที่เดิม มันทั้งเหนื่อย ทั้งท้อเลยนะครับ
เข้าใจความรู้สึกนั้นเลยค่ะ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเบื้องหลังความรู้สึกนี้กันครับ จากแหล่งข้อมูลที่เป็นบทความชื่อ จิตวิทยา 7 ข้อที่ดูดพลังความพยายาม เราจะมาดูกันว่ามันมีกับดักทางความคิดอะไรบ้างที่แบบคอยขวางเราอยู่เงียบๆ เพื่อให้เราทำงานอย่างชาญฉลาดขึ้น ไม่ใช่แค่หนักขึ้นอย่างเดียว
น่าสนใจมากค่ะ
เรามาเริ่มกันที่กับดักชุดแรกเลยดีกว่าครับ ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องของการกระทำล้วนๆเลย ข้อแรกนี่คลาสสิกมากครับ พยายามหนักแต่ผิดทิศ
อ๋อ
ในบทความเขายกตัวอย่างได้เห็นภาพเลย คือคนอยากทำช่อง YouTube ให้ดัง แต่กลับใช้เวลา 90%ไปกับการแก้ฟอนต์ ปรับสีปก
อืม
จัดองค์ประกอบเล็ก ๆ น้อยๆ วนอยู่กับเรื่องพวกนี้แทนที่จะไปโฟกัสที่เนื้อหาหรือการเล่าเรื่องจริง ๆ ซึ่งมันคือหัวใจของช่อง
ใช่เลยค่ะ
มันเหมือนทำให้เรารู้สึกว่า ยุ่งตลอดเวลา แต่ไม่ได้สร้างความก้าวหน้าที่แท้จริงเลย
ใช่ค่ะ คือประเด็นทางจิตวิทยามันน่าสนใจมากนะ สมองของเรานะคะ มันถูกออกแบบมาให้โหยหาความสำเร็จเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เกิดขึ้นทันที
อ๋อ
การแก้ฟอนต์เสร็จ การปรับสีปกแล้วมันสวยขึ้น มันให้ความรู้สึกว่าทำเสร็จแล้วหนึ่งอย่าง สมองก็จะให้รางวัลเล็ก ๆทำให้เรารู้สึกดี
ครับ
ในขณะที่เรากำลังเลี่ยงงานชิ้นใหญ่ที่มันยากกว่าอย่างการคิดคอนเทนต์ ซึ่งอาจจะใช้เวลาทั้งวันแล้วยังไม่เห็นอะไรเป็นรูปธรรมเลย เนี่ยแหละค่ะ กับดักที่เรียกว่า busy equals productive เราสับสนระหว่างการมีอะไรทำกับการสร้างผลลัพธ์
แล้วเราจะออกจากกับดักนี้ยังไงดีครับ
ทางออกที่บทความแนะนำไว้และคิดว่าดีมากๆเลยนะคะ คือการหยุดแล้วถามตัวเองจริง ๆ จังๆ ทุกสัปดาห์ก็ได้ค่ะว่า งานชิ้นไหนที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุดกับเป้าหมายของเรา แล้วบังคับตัวเองให้เริ่มทำสิ่งนั้นก่อนเลย แม้ว่ามันจะยากที่สุดก็ตาม
น่ากลัวเหมือนกันนะครับ แปลว่าสมองเรานี่ถูกตั้งโปรแกรมมาให้รักความรู้สึกของการทำงาน มากกว่าผลลัพธ์จริง ๆ ของมันซะอีก
อืม ใช่เลย
ซึ่งมันก็เชื่อมมาถึงกับดักข้อต่อไปได้พอดีเลยครับ อันนี้น่ากลัวกว่าการทำงานผิดเรื่องอีก คือการที่เราใช้ความรู้สึกว่าพยายาม แทนผลลัพธ์จริง
ถูกต้องค่ะ อันนี้ลึกลงไปอีกขั้นเลย ในทางจิตวิทยาเราเรียกว่าอคติแห่งความพยายามหรือ effort bias ค่ะ คือพอเราทุ่มเทแรงกายแรงใจไปมาก ๆ เช่น อดหลับอดนอนทำงานโปรเจกต์หนึ่งจนถึงตีสาม
ครับ
สมองจะให้รางวัลเราด้วยความรู้สึกภูมิใจว่าเราทำเต็มที่แล้ว ความรู้สึกเหนื่อยล้าเนี่ยแหละค่ะ ที่กลายเป็นเครื่องยืนยันความพยายามของเราไป
เดี๋ยวนะครับ แบบนี้ก็หมายความว่า สมองเรากำลังหลอกเราอยู่หรอครับ ให้เรารู้สึกดีกับการเหนื่อย โดยไม่สนว่างานที่ทำออกมามันดีหรือไม่ดี
ใช่เลยค่ะ มันเป็นกลไกป้องกันตัวเองอย่างหนึ่ง เพื่อให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง แต่ผลเสียคือมันทำให้เราไม่พัฒนา
อ๋อ
เราอาจจะใช้เวลาทั้งวันเตรียม Presentation จนเหนื่อยมาก แต่ไม่ได้ซ้อมพูดเลย พอถึงเวลาจริงก็นำเสนอได้ไม่ดี แต่เรากลับบอกตัวเองว่า ก็เราพยายามเต็มที่แล้วนี่ แล้วก็จบไป
แล้วทางออกของเรื่องนี้คืออะไรครับ
คือการเปลี่ยนโฟกัสจากความรู้สึกไปที่ผลลัพธ์ที่วัดผลได้จริงค่ะ ต้องกำหนดตัวชี้วัดไปเลย แทนที่จะบอกว่าจะขยันอ่านหนังสือ ซึ่งมันคลุมเครือมาก ก็เปลี่ยนเป็นจะอ่านให้จบหนึ่งบท แล้วต้องสรุปให้คนอื่นฟังรู้เรื่องให้ได้
อ๋อ
แบบนี้มันจะบีบให้เรามองที่ผลลัพธ์สุดท้าย ไม่ใช่แค่ชั่วโมงที่เรานั่งอยู่กับหนังสือเฉยๆ
พอมีตัวชี้วัดที่ชัดเจนมันก็เหมือนมีเข็มทิศจริง ๆ นะครับ โอเค จากกับดักเรื่องการกระทำทีนี้เรามาขยับให้ลึกลงไปอีกชั้น คือกับดักระดับความคิดกันบ้าง ข้อที่ 3 คือกลัวล้มเหลวจนเล่นแบบปลอดภัยเกินไป อันนี้น่าสนใจมาก คือคนกลุ่มนี้ภายนอกดูเหมือนพยายามนะครับ
ค่ะ
แต่เป็นการพยายามที่อยู่ในกรอบใน comfort zone ของตัวเอง ไม่กล้าเสี่ยงทำอะไรใหม่ๆ เพราะกลัวพลาด กลัวโดนวิจารณ์
สิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังพฤติกรรมนี้ คือความกลัวที่จะถูกตัดสิน ค่ะ และลึกลงไปกว่านั้น คือมันเป็นกลไกการปกป้องคุณค่าในตัวเอง หรือ self esteem ของเรา
ปกป้องคุณค่าในตัวเอง
ใช่ค่ะ การไม่ลองทำอะไรที่เสี่ยง ก็เท่ากับไม่มีโอกาสล้มเหลว พอไม่ล้มเหลว คุณค่าในตัวเองของเราก็จะไม่ถูกสั่นคลอน แต่ผลที่ตามมาคือเราไม่เคยได้ใช้ศักยภาพของตัวเองเต็มที่เลย เหมือนเราขับรถซุปเปอร์คาร์แต่ขับแค่ 60 เพราะกลัวว่าถ้าเร่งแล้วจะคุมไม่อยู่
แต่ว่าการระมัดระวังรอบคอบมันก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเส้นแบ่งระหว่างการเล่นแบบปลอดภัยเกินไป กับการคิดรอบคอบมันอยู่ตรงไหน
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เส้นแบ่งอยู่ตรงที่การเติบโตค่ะ
การเติบโต
ใช่ค่ะ การคิดรอบคอบคือการประเมินความเสี่ยงเพื่อหาทางป้องกันและทำให้เป้าหมายสำเร็จ แต่การเล่นแบบปลอดภัยเกินไป คือการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงทั้งหมด จนไม่มีการเรียนรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นเลย วิธีที่จะก้าวข้ามกับดักนี้ คือการค่อยๆ ขยับขยาย comfort zone ทีละนิด และที่สำคัญคือต้องเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อความผิดพลาด ให้มองว่ามันคือข้อมูลที่บอกเราว่า วิธีนี้ยังไม่ work ลองหาวิธีอื่น ไม่ใช่ตราประทับว่าเรามันห่วย
เออ จริงด้วย การมองความล้มเหลวเป็นข้อมูลที่เปลี่ยนเกมเลยนะครับ ซึ่งมันก็โยงมาถึงกับดักทางความคิดข้อที่ 4 ที่ผมว่ามันคือรากของหลาย ๆ ปัญหาเลย นั่นคือความคิดแบบ fixed mindset แอบคุมเกมอยู่เงียบ
อืม อันนี้ลึกเลยค่ะ
ๆ ถ้าจะอธิบายง่าย ๆ นะครับ fixed mindset ก็คือความเชื่อว่าความสามารถ สติปัญญา เป็นของตายตัว มีมาแต่เกิดเปลี่ยนไม่ได้ ส่วน growth mindset จะเชื่อตรงกันข้าม คือเชื่อว่าทุกอย่างพัฒนาได้ คนที่มี fixed mindset พอเจอเรื่องยากก็จะเลี่ยง พอพลาดก็จะสรุปทันทีว่า สงสัยเราจะไม่เก่งด้านนี้แล้วก็เลิก
ผลกระทบที่น่ากลัวของ fixed mindset คือมันปิดประตูแห่งการพัฒนาทั้งหมดเลยค่ะ มันทำให้เราไม่กล้าเปลี่ยนวิธี ไม่กล้าขอคำแนะนำจากคนอื่น
ทำไมล่ะครับ
เพราะการทำแบบนั้นในโลกของเขามันคือการยอมรับว่าตัวเองไม่เก่งอย่างถาวร ซึ่งน่าอายมาก ทั้งที่จริง ๆ แล้วความพยายามที่ทุ่มไปอาจจะกำลังลงแรงผิดจุดอยู่ก็ได้ เหมือนใช้ไขควงผิดประเภทยังไงก็ขันน็อตไม่ออก ไม่ใช่เพราะเราไม่มีแรง แต่เพราะเราใช้เครื่องมือผิด
แต่การเปลี่ยน mindset มันยากมากเลยนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราถูกเลี้ยงดูมาแบบนั้น มีวิธีง่ายๆไหมครับ ที่เราจะเริ่มจับไต fixed mindset ของตัวเองได้
มีค่ะ และเป็นวิธีที่ทรงพลังมาก คือการเปลี่ยนวิธีที่เราพูดกับตัวเอง ในบทความแนะนำเทคนิคที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากค่ะ เวลาทำอะไรพลาด แทนที่จะด่าตัวเองว่า เรามันห่วย ให้ลองเปลี่ยนมาใช้ประโยคที่ว่าเวอร์ชันนี้ยังไม่ดีพอ
เวอร์ชั่นนี้ยังไม่ดีพอ
ใช่ค่ะ หรือวิธีนี้ยังไม่ได้ผลในตอนนี้ การเติมคำเล็กๆ น้อยๆ เข้าไปมันเปลี่ยนกรอบความคิดทั้งหมดเลยนะคำว่าเวอร์ชันนี้มันสื่อว่านี่ไม่ใช่จุดจบ แต่มันมีเวอร์ชั่นต่อไปที่เราปรับปรุงได้ เป็นการแยกผลงานออกจากตัวตนของเรา การทำแบบนี้ซ้ำๆ จะค่อยๆ เปลี่ยนร่องความคิดในสมองของเราได้จริง ๆ ค่ะ
เวอร์ชันนี้ยังไม่ดีพอ ผมชอบคำนี้มากเลยครับ มันให้ความหวังจริง ๆ เอาละครับ เราคุยเรื่องกับดักจากการกระทำและความคิดไปแล้ว ทีนี้มาดูกลุ่มสุดท้าย เป็นเรื่องของปัจจัยรอบตัวที่เราอาจมองข้ามไป ข้อที่ 5 คือ ระบบชีวิตไม่รองรับเป้าหมาย อันนี้คลาสสิกเลย หลายคนมักจะลงเอยด้วยการโทษตัวเอง
อืม ใช่เลยค่ะ
บทความยกตัวอย่างว่า เราตั้งเป้าจะตื่นเช้ามาทำงาน แต่กลางคืนกลับดูซีรีส์จนดึกดื่น พอตื่นไม่ไหวก็มานั่งด่าตัวเองว่า เรามันคนไม่มีวินัย
ประเด็นนี้สำคัญมากนะคะ เพราะมันชี้ให้เห็นว่าคนส่วนใหญ่ได้ล้มเหลวเพราะไม่เก่งหรือไม่มีวินัย แต่ล้มเหลวเพราะระบบการใช้ชีวิตมันห่วย
ระบบมันห่วย
ใช่ค่ะ เราพยายามจะใช้แค่พลังใจหรือ will power ซึ่งมันมีจำกัด ไปสู้กับสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยทุกวัน สุดท้ายพลังใจก็หมด
เหมือนสร้างรางรถไฟให้เป้าหมายของเราวิ่งไปได้ง่ายขึ้น แทนที่จะปล่อยให้มันวิ่งสเปะสปะไปทั่วใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ระบบในที่นี้ก็หมายถึงทุกอย่างรอบตัวเราเลย เช่นถ้าอยากตื่นเช้า ระบบก็คือการสร้างกิจวัตรการนอนที่ดี เอาโทรศัพท์ไปชาร์จไว้นอกห้องนอน หรือถ้าอยากทำงานให้มีสมาธิ ระบบก็คือการจัดโต๊ะทำงานให้สะอาด ปิดการแจ้งเตือนทุกอย่าง เราต้องสร้างระบบที่ทำให้การทำสิ่งที่ถูกต้องเป็นเรื่องง่าย และการทำสิ่งที่ผิดเป็นเรื่องยากขึ้น ไม่ใช่พึ่งแค่พลังใจอย่างเดียว
ชัดเจนเลยครับ และพูดถึงสภาพแวดล้อมแล้ว มันก็มีอีกมิติที่สำคัญมาก นั่นคือผู้คน ซึ่งนำมาสู่กับดักข้อที่ 6 ครับ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดูดความฝันออกไปเงียบ
โอ้โห ข้อนี้จริงมากค่ะ
ลองนึกภาพว่าเรามีความฝัน แต่เพื่อนในกลุ่มไม่มีใครมีความทะเยอทะยานแบบนั้นเลย บทสนทนามีแต่เรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องบ่นเจ้านาย
อืม
แรก ๆ เราอาจจะยังมีไฟอยู่ แต่พอนานๆเข้า มันก็อาจจะโดนดูดพลังไปโดยไม่รู้ตัว
ในทางจิตวิทยาสังคมมีหลักการที่พิสูจน์แล้วค่ะว่า มนุษย์เรามีแนวโน้มที่จะปรับตัวเข้าหาค่าเฉลี่ยของคน 5 คนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุดโดยไม่รู้ตัว
โห
ต่อให้เราพยายามแค่ไหน แต่ถ้าสภาพแวดล้อมคอยดึงเราลงอยู่ตลอดเวลา เราก็จะไปได้ไม่ไกลอย่างที่ควรจะเป็น เหมือนพยายามจะวิ่งขึ้นบันไดเลื่อนที่กำลังเลื่อนลงอะค่ะ
เรื่องนี้ผมเข้าใจเลยครับ แต่ในชีวิตจริง บางทีเราก็เลือกไม่ได้จริง ๆ เช่นที่ทำงานหรือครอบครัว เราจะจัดการกับมันยังไงดีครับ
นั่นคือความท้าทายเลยค่ะ ถ้าเราหนีไม่ได้ทางออกคือการสร้างเกราะป้องกัน และหาสภาพแวดล้อมใหม่มาถ่วงดุล
สร้างเกราะ
ค่ะ สร้างเกราะคือการตระหนักรู้ว่าบทสนทนาแบบไหนที่บั่นทอนเรา แล้วก็พยายามจำกัดเวลาตรงนั้น ส่วนการหาสภาพแวดล้อมใหม่ก็คือการพาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มคนออนไลน์ เข้าร่วมสัมมนา หรือหา role model ผ่านหนังสือหรือพอดแคสต์เพื่อให้เราได้รับพลังงานบวกจากข้างนอกเข้ามาเติมค่ะ
เป็นทางออกที่ทำได้จริงมากครับ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งเป็นข้อที่ลึกที่สุด และอาจจะกระทบใจใครหลาย ๆ คนมากที่สุดด้วย นั่นคือ ตัวตนลึกๆของคุณไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับความสำเร็จ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่ซับซ้อนมาก มันคือพฤติกรรมที่เรียกว่า self sabotage หรือการทำลายตัวเองแบบไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ พฤติกรรมนี้มันดูไม่สมเหตุสมผลจากภายนอกเลย เช่น พอโปรเจกต์ใหญ่ใกล้จะสำเร็จ เรากลับผัดวันประกันพรุ่งไปดื้อๆ
ครับ
หรืออยู่ๆ ก็ทำอะไรผิดพลาดง่าย ๆ ขึ้นมา หรือบางทีก็หาเรื่องทะเลาะกับคนสำคัญ เพื่อทำลายโอกาสนั้นทิ้งไป
ฟังดูแล้วมันขัดกับสามัญสำนึกมากเลยนะครับ คือเหมือนกับว่ามีตัวเราอีกคนหนึ่งที่กำลังทำงานต้านเป้าหมายของตัวเองอยู่ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นไปได้ครับ
เพราะพฤติกรรมเหล่านี้มีรากมาจากความเชื่อลึกๆ ในระดับจิตใต้สำนึก ที่อาจจะถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆ ค่ะ
เช่น
เช่นความเชื่อที่ว่า เราไม่ดีพอ ความสำเร็จไม่ใช่สำหรับคนอย่างเรา ความเชื่อเหล่านี้จะคอยบงการการกระทำของเราอยู่เบื้องหลัง พอเราเริ่มเข้าใกล้ความสำเร็จ จิตใต้สำนึกจะรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยหรือไม่คุ้นเคย และจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อดึงเรากลับมาสู่จุดที่คุ้นชิน แม้ว่าจุดนั้นจะเป็นจุดของความล้มเหลวก็ตาม
โห เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความกล้าหาญในการยอมรับความจริงกับตัวเองมาก ๆ เลยนะครับ แล้วเราจะจัดการกับมันได้ยังไง
ก้าวแรกที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่การพยายามไปเปลี่ยนความเชื่อนั้นทันทีนะคะ เพราะมันอยู่ลึกมาก แต่คือการตระหนักรู้ถึงรูปแบบพฤติกรรมของตัวเองก่อน แค่สังเกตเห็นว่า เรากำลังทำแบบนี้อีกแล้วนะ การตระหนักรู้เฉยๆ โดยไม่ตัดสินตัวเองนี่แหละค่ะ คือการส่องไฟฉายเข้าไปในห้องมืดเป็นครั้งแรก และมันเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว
ฟังมาทั้งหมดแล้วทึ่งเลยครับ จากที่เราคุยกันมา จะเห็นว่าการจะไปให้ถึงเป้าหมาย มันไม่ใช่แค่เรื่องของความพยายามอย่างเดียวเลยจริง ๆ แต่มันเกี่ยวกับทิศทางที่เราเลือก กรอบความคิดที่เรามี ระบบที่เราสร้าง สภาพแวดล้อมที่เราอยู่ และที่ลึกที่สุดคือความเชื่อที่เรามีต่อตัวเองด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ และถ้าจะให้หาหัวใจสำคัญที่ร้อยเรียงทั้ง 7 ข้อนี้เข้าด้วยกันนะคะ คิดว่ามันคือคำว่า การตระหนักรู้ในตัวเองหรือ self awareness
อืม
กับดักทั้งหมดนี้มันอันตรายเพราะมันทำงานอยู่ในเงามืด การที่เราได้เรียนรู้เรื่องเหล่านี้มันเหมือนการที่เราเปิดไฟให้สว่างขึ้น พอเรามองเห็นมันแล้วเราถึงจะเริ่มจัดการกับมันได้ การตระหนักรู้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดจริง ๆ ค่ะ
เป็นบทสรุปที่ยอดเยี่ยมมากครับ และก่อนจะจากกันไป ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสำหรับผู้ฟังครับว่า หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว มีกับดักข้อไหนที่สะท้อนภาพของเรามากที่สุด และอะไรคือสิ่งเล็กๆหนึ่งอย่างที่เราจะเริ่มทำเพื่อปลดล็อกตัวเอง ออกจากกับดักนั้นได้ตั้งแต่วันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง เชิญชวนคุณผู้ฟังทุกท่าน กดติดตามช่อง NextGen Podcast เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ